สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel จ้า มื้อนี้เอจะพาทุกคน มาเบิงไร่อ้อยจ้าว่ามันขึ้นดีบ่ก่อนจะไปชมเอฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า อย่าเฮาไปชมกันเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้องกำลังขึ้นจ้า ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าแล้วจ้า อันนี้จะเริ่มปลูกใหม่เด้อจ้าพี่น้อง เอพามาเบิ่งไกลๆเนาะ นี่จ้ะมันจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่จ้ะฝั่งนี่มันจะขึ้นดีอยู่จ้ะพี่น้องหญ้าก็เริ่มมีแล้วจ้ะ นี่จ้ะแม่นเบิดเลยเด้อจ้ะฝั่งเนี่ยจ้ะของเอฝั่งตรงข้ามก็แม่นเด้อจ้ะเดี๋ยวเอถ่ายให้เบิ่ง พาย่างไปเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะ มันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆอยู่จ้ะ แต่มันก็จะมีอีกฝั่งที่มันบ่ค่อยขึ้น นี่จ้ะพี่น้อง ถือว่าก็โอเคอยู่จ้ะมันก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ แถวนี้เขาปลูกตะอ้อยกันจ้ะพี่น้อง ตามมาเบิ่งเลยเด้อจ้า เดี๋ยวหาพนักงานถือกล่องก่อนจ้ะแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงพูนจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะมาเบิ่งเลยจ้า ตามมาเลยจ้า นี่จ้ะบริเวณรอบๆนะจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้มันจะบ่ค่อยเกิดเด้อจ้ะ พนักงานถือกล้องเดินตามมาค่ะ อันนี้ก็สิเริ่มเกิดหลายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พนักงานถ่ายเบิ่งตรงนี้นำ นี่จ้ะ
ใช่อีกอะ
นี่จ้ะ ถ่ายขึ้นตรงนู้นจ้ะ พนักงานถือให้จ้ะ รอบๆเลยจ้ะพี่น้องอย่ามาเบิ่งฝั่งนี้เด้อจ้ะพนักงานตามมาจ้ะตามมา
ค่ะ
ตามมาดูตรงนี้มันจะไม่บ่ค่อยเกิดเด้อจ้ะพี่น้องฝั่งนี้ เบิ่งจ้ะ มันจะบ่ค่อยขึ้นพอฝั่งพุ่นฝั่งพุ่นมันจะต้นยาวกว่า นี่จ้ะมันจะบ่ค่อยขึ้นเลยเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ พนักงานตามลูกพี่มา นี่จ้ะพี่น้องมันจะแบบขึ้นอ้อเจาะน้อยๆนี่จ้ะบ่ค่อยงามจ้ะ ตามลูกพี่มาจ้ะ
เดินลำ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
เดินลำบาก
เบิ่ง มันบ่ค่อยขึ้นเลยเด้อฝั่งนี้แบบ เบื้องต้นแบบขึ้นคอรอแคแลน้อยๆเบิ่งจ้ะมันจะบ่สู้ฝั่งพุ่นเลยฝั่งเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นของเอทั้งเบิดเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวเอจะพาข้ามไปเบิ่งถนนฝั่งพุ่นเด้อจ้ะ นี่ตรงนี้นี่จ้ะนี่ก็เริ่มขึ้นหลายเหมือนกันเริ่มแทงหน่อเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งจ้ะ เริ่มขึ้นแล้ว เอจะพามาเบิ่งฝั่งนี่ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะถนน มันจะมีสองฝั่งเป็นของเอเบิดเลยจ้ะ จะมีสิบสามไร่เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยแม่นเบิดเลยจ้ะ รอบๆเนี่ยแม่นเบิดเลย เดี๋ยวเอจะพายางเบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้พนักงานถือกล่องให้จ้ะ ชมฝั่งนี้เลยจ้ะ ตามมาจ้า ยางยาก นี่จ้ะมันก็สิเริ่มขึ้นแล้วฝั่งนี้ ตรงนี้มันก็สิมีบางส่วนที่บ่ขึ้นเหมือนกัน นี่จ้ะ มันก็สิค่อยๆขึ้นนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ปุ๋ยใส่หยังหดน้ำเบิดแล้ว แต่ว่าอันนี้มันก็สิแบบพอรอเทเลอยู่เนี่ยจ้ะ จ้ะต้นน้อยๆพอรอเทเล พาเพิ่นมาเบิ่งหมองงามๆแล้วลูกเร็ว นี่จ้ะตามมาเลยจ้ะ
เดินรอตากล้องด้วย
พนักงานเดินดีๆหน่อย จ้ะ ฝั่งพุ่นมันสีงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะต้นใหญ่ๆ สวย รอบๆ ฝั่งนี้มันจะบ่ค่อยขึ้นเด้อจ้ะนี่ค่ะ ตรงเนี้ยจ้ะพี่น้อง เอสิพามาเบิ่ง นี่จ้ะ อันนี้ก็สิมีขึ้นน้อยๆเนาะมันก็สิบ่เท่อกันเบิดนะจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะเฮาปลูกใหม่อะเนาะบ่แม่นตอเก่า ต้องรอลุ้นเอาจ้ะ ถ้าฝนตกมาใส่อีกนี่โอ้ยยิ่งงามเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มันก็สิมีเป็นบางส่วนเป็นหย่อมๆก็มี แล้วแต่เนาะ หญ้าก็เริ่มขึ้นน้อยๆนี่จ้ะ แม่นเบิดนะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่หลายดอกจ้ะแค่สิบสามไร่ จ้ะอ้อมเบิดเลย อ้อมฝั่งข้างทางกับแม่น แม่นเบิด จ้ะ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มื้อนี้เอก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เอฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ้งติ้งแจ้งเตือนในเด้อจ้า สวัสดีจ้า